1 บท 1 นาที ปฐมกาลบทที่ 8 ในปฐมกาลบทที่ 8 ฝนตกเสร็จแล้ว และพระเจ้าให้มีลมพัดผ่านมาเหนือแผ่นดินโลกทำให้ระดับน้ำลดลง แล้วในที่สุดแผ่นดินโลกก็แห้งนะครับ พระเจ้าก็ให้โนอาห์และครอบครัวของเขาออกมาจากเรือ พร้อมกับพวกสัตว์ที่ทยอยออกมาจากเรือเหมือนกัน จากนั้นโนอาห์ก็สร้างแท่นบูชาขึ้นมา แล้วเอาสัตว์มาถวายเป็นเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า พระคัมภีร์บอกเราว่าพระเจ้าได้กลิ่นอันเป็นที่พอพระทัยหรือว่าที่พระเจ้าพอใจ แล้วเมื่อพระเจ้าได้กลิ่นเครื่องบูชาของโนอาห์แล้ว ก็ได้บอกถึง2อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือว่า 1 จะไม่สาปแช่งแผ่นดินโลกอีกต่อไป และอย่างที่2นะครับ คือพระเจ้าบอกว่าจะไม่ทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทั้งปวงเหมือนอย่างที่ได้ทำในคราวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับในพระคัมภีร์ข้อนี้เราสามารถเห็นหลักเกณฑ์ที่ว่าเครื่องบูชามันเชื่อมโยงกับการยับยั้งพระพิโรธของพระเจ้า หรือการพิพากษาลงโทษของพระเจ้า แต่ถ้าเราเปิดดูในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่จะยับยั้งพระพิโรธของพระเจ้าจริงๆ และลบล้างคำสาปแช่งออกจากมนุษยชาติของเราจริงๆ มันก็คือเครื่องบูชาที่เป็นตัวพระเยซูคริสต์เองนะครับ ในเอเฟซัสบทที่ 5 พระคัมภีร์บอกเราว่าพระคริสต์ทรงรักเราทั้งหลายและประทานพระองค์เองเพื่อเราเป็นเหมือนของถวายอันมีกลิ่นหอมและเครื่องบูชาแด่พระเจ้า พระเยซูได้ยับยั้งพระพิโรธของพระเจ้า การสาปแช่งของพระเจ้าแทนคนของพระองค์บนไม้กางเขนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกได้ว่าพระเยซูเป็นโนอาห์คนใหม่ที่ได้ถวายเครื่องบูชาที่หอมหวานแด่พระเจ้า แต่เครื่องบูชาในที่นี้คือตัวพระเยซูคริสต์เองนะครับ